ครับสวัสดีครับผมชิตเทอร์โบขอนแก่นครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งชุดครับ5018ส่งลูกค้า คันเล็กครับทีนี้ซื้อรถคันใหม่มาก็สั่งเป็น โขงซิ่ง ก่อนหน้านี้เป็น40เอาโบเล็กไป นี่ก็สเปคใหญ่ขึ้นมาเสียงเล้าๆครับเสียงเล้าใจแน่นอน แต่ว่าในเรื่องของกำลัง ครับถ้าไม่หลอกตัวเองยังไงก็สู้แปรผันไม่ได้ครับ เป็นเทคโนโลยีล่าสุดแล้วแปรผันอยู่ในรถทุกคันครับผมย้ำตลอด แปรผันอยู่ในรถทุกคันแต่ว่า ในเรื่องของเสียง ในซุ้มเสียงของเขามันจะสู้โขงซิ่งไม่ได้ดังเพราะดังแรง ดังสะใจกว่าครับผม ในรอบสูง ถ้าเป็นงานปั่นใช้งานได้ดีครับในรอบสูง สูงของผมคือ 1,800 ขึ้นไป 1,800 2,000 ครับเขาจะใช้งานได้ดีครับผมถ้าต่ำกว่านั้นก็จะเป็นต้นทุนเดิมของรถ เป็นกำลังเดิมของรถครับถ้าไปงานปั่นน้ำปั่น เล่นน้ำทั้งวันนี่แจ๋วเลยครับตัวนี้ผ่าน ครับกำลังดีด้วยไม่ร้อน ปัญหาเรื่องความร้อนก็ไม่มีครับ บูทก็กำลังดีครับ บูทก็กำลังดี ตัวนี้เป็นสเปคของทางร้านครับเป็นโข่งของทางร้านครับ ส่งลูกค้าเก่าครับผมก็รอยอดโอนอยู่ นะของเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ก็รอยอดโอน ปลายท่อก็โฉบเฉี่ยวครับ3นิ้ว งานสแตนเลสเหมือนเดิมครับหน้าแปลนไหลกลับแถมให้ สปริงกวนาแถมให้ครับเจาะรูน้ำเรียบร้อยทุกชุดครับ 7-8 ปีที่แล้วเราเจาะทุกวันนี้เราก็ยังเจาะเหมือนเดิมครับรูน้ำไม่ต้องกลัว งานเป็นสแตนเลสครับพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ <coughs> คอเป็นคอใหญ่ครับ คอใหญ่ทั้งบนทั้งล่างแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องกลัวครับเรื่องแตกหักเราเปลี่ยนฟรีครับใครบอกว่าสแตนเลสใช้งานไม่ทน ใช้ไปเถอะครับแตกหักผมเปลี่ยนฟรีรับประกัน1 ปีเต็มครับแตกหักเปลี่ยนฟรีทุกชิ้นเสียหายเปลี่ยนฟรีครับไม่มีซ่อมครับถ้าอยู่ในประกันเปลี่ยนให้ใหม่เลย ไม่มีงานซ่อมครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ 0863629760 ชิตเทอร์โบขอนแก่นครับผม หาช่างชิดมีหลายคนนะครับของเราชิตเทอร์โบขอนแก่นครับจะเป็นงานสแตนเลสหนาตะเข็บเชื่อมเนียนๆอย่างนี้เท่านั้นครับ เติมลวดสูงๆเนียนๆครับ ตะเข็บสูงๆ อย่างนี้เท่านั้นครับ อาจจะไม่สวยในสายตาหลายคนครับ แต่ว่าเรื่องความแข็งแรง ก็รับประกันได้ว่าแข็งแรงแน่นอน เก็บรายละเอียดให้ทุกจุดครับ หน้าแปลนทุกตัวเชื่อมนอกเชื่อมในครับ ไม่ได้เชื่อมฝั่งเดียว ของเราเชื่อมนอกเชื่อมในครับ ตรงหน้าแปลนทุกตำแหน่งเราเชื่อมนอกเชื่อมในครับผมแข็งแรงแน่นอน 5018 รอรับได้เลยครับ